แมวหายไปทุกเช้า เรามาตามหาน้อยหน่ากัน จนบ่ายจนค่ำแล้วยังไม่เจอ บ่ายแล้ว อ่ะ เจอแล้ว เจอแล้ว เห็นแมวแล้ว น้อยหน่า มาอยู่ตามที่ทุรกันดารอย่างนี้ น้อยหน่า หนูมาอยู่ หนูเป็นเปอร์เซียหรือหนูเป็นแมวบ้าน แมวพรีเซนเตอร์ถังน้ำมัน อีกแล้ว โอ้ไปไหนลูก ไปกินข้าวกันเนาะเดินหนีไปแล้ว ดูที่ทุรกันดารดู เขาเป็นเปอร์เซียจริงไหม ยังไง ถ้าทางจะไม่พอใจ เดินมาหา เหม็นมากเลยนี่น่ะตัวหนูเหม็นน่ะ